สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนะครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่พระเครื่องบ้านๆนะครับ ช่องบอยบางบัวทองนะครับ ก็เดี๋ยว EP นี้บอยจะมาแถมกรอบนะครับ จริงๆมีห่วงด้วยนะ มีห่วง อันนี้มีกระจกครบนะครับ มีกระจกครบนะครับ ผมมีห่วงด้วยนะครับ ผมมีเชือกเขาเรียกอะไรฟองน้ำสีแดงๆด้วยนะครับ จริงๆบอยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อันเนี้ยจริงๆบอยใส่สิริทโลนะครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงปี26นะครับ ที่บอยใส่อยู่ที่คอเนี่ยนะครับ ผมแต่บอยก็แกะ กรอบออกนะครับบอยจะแถมนะครับตรงนี้ก็ใส่พวกพระปิดตาอะไรได้นะครับพี่เนี่ย นะครับ ผมใส่องค์เขาเรียกว่า อะไรนะ ที่เขาเรียก สมเด็จนางพญาใช่ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยใส่ได้ นะครับ ผม อันเนี้ย จริงๆบอยใส่หลวงพ่อกลวยครับนะครับ อันนี้บอยถอดเก็บนะครับ ผม อันเนี้ยนะครับ ผมใส่หลวงพ่อกลวยนะครับพี่ดูผิวสิ สวยมาก อันเนี้ยนะครับ ผมก็ เป็น สมเด็จพระสังฆราชนะครับสร้างในปี36ท่านอายุครบ80ปีนะครับองค์ที่19ปี36หายากมากมีมวลสารหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับเนี่ยมีมวลสารผงอธิเจหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับผม นะฮะอันนี้เป็นผงชาติมากนะครับ ใส่ในองค์นี้นะฮะนี่ นะครับ ใส่องค์นี้ได้เนี่ยนะครับ ผมให้นะครับผม แต่พระยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ผมให้กรอบฟรีๆนะครับสำหรับพี่ๆที่เช่าไปสมมุติว่าเช่าหลวงเนี่ยเช่าอย่างนี้ไปนะครับ ก็อาจจะใส่ได้นะ มีสิทธิ์ใส่ได้นะเนี่ยนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ ผมเนี่ยก็ลองดูแต่ผมแถมให้ฟรีเนี่ยกรอบผมแถมให้ฟรีนะครับ ลองดูถ้าเกิดว่าปิดพระเดี๋ยวผมแถมให้ฟรี นะครับเพราะผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมเก็บไว้ก็ ให้พี่ๆไปใช้จะเกิดประโยชน์กว่านะครับ ผมก็เลยลองเอามาแถมดูเผื่อพี่อยากได้นะครับ ผมก็ลองดูเผื่อเอาไปใส่ได้ครับ ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ผมแถมให้ฟรีนะครับพี่ครับลองดูเนาะ ใช้ได้อยู่นะเนี่ยใช้ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพระกันนะครับ สำหรับพระวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมตามคำเรียกร้องนะครับ ผม พี่ๆที่ถามเข้ามานะครับ ยังไม่มีพี่คนไหนปิดนะครับ ก็มีสอบถามเข้ามาอยู่นะครับ อันนี้หลวงพ่อเปิ่นปี39นะครับทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ผิวขึ้นลุ้งเลยนะครับเนี่ยนะครับ ผม300 บาทรวมส่งนะครับพี่ครับ300 บาทรวมส่งนะครับ สภาพนี้ผมว่าสภาพร้อยเลยนะพี่ๆนะ300ก็หายากอยู่นะครับ ผมแล้วเจอแบบสวยๆแบบนี้นะครับ ผม เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ผม ใบหน้าหลวงปู่คมชัดมากนะครับ ดูพื้นเหรียญนะพี่ดูพื้นเหรียญนะครับ ตึงเปี้ยนะครับ ผิวขึ้นลุ้งด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับ นะครับ ผิวเดิมๆนะครับพี่ๆครับ ดูครับ ลายเสือคมชัดพี่ๆดูลุ้งนะครับ นะครับ ผมปี39ครับ ปี39นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่ครับทันหลวงพ่อปลุกเสกด้วยนะครับพี่ครับ ทันหลวงพ่อเปิ่นปลุกเสกด้วยนะครับ ผม เห็นไหมครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ นะครับ ผม300 บาทรวมส่งนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ ผม นี่ผมแถมองค์นี้ให้ดีกว่านี่เป็นพระผงกี่เสือหลวงพ่อเปิ่นเหมือนกันนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่นะครับผม นะครับนี่ แถมเลยดีกว่านะครับผมแถมเลยเนี่ยแถมคู่กับเหรียญนี้เลยนะพี่ครับ300 บาทได้พระ2องค์นะครับผม ดูนะครับพัดยศติดคมชัดนะครับพัดยศติดคมชัดนะครับ หูเจาะนะครับขอบปิ้นตั้งนะครับเดิมๆนะครับพี่ครับ ให้เห็นทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะครับผมนี่ ปี39นะครับรุ่นอุดมทรัพย์นะครับผิวขึ้นลุ้งด้วยนะครับพี่ครับ สภาพร้อยเลยนะครับพี่ๆครับ300รวมส่งครับ นะครับพระดีพิธีใหญ่ยังอยู่ที่ราคาหลักร้อยนะครับพี่ครับ ราคาจับต้องได้นะครับพี่ครับราคาไม่ได้แรงนะครับผม นี่เห็นไหมครับ300 บาทเลยพี่ผมว่าโอเคนะ ส่วนตัวผมนะถ้าเป็นผมนะ ผมเช่านะผมว่า คือสภาพสมบูรณ์นะครับพี่ๆ พระอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับพี่ครับ แล้วก็เหรียญท่านเนี่ยไม่มีเพดานพี่ๆ เหรียญท่านไม่มีเพดานครับ ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายครับนะครับ ไม่มีเพดานครับ ครับดีไม่ดี400-500ครับพี่ครับสภาพ เต็มร้อยเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับพลิกมาดูขอบตัดตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูง่ายครับพี่ดูง่ายมาก โอเคครับแคปภาพได้เลยนะครับผมนี่ ครับสนใจไหมนี่ผมแถมนี้ให้ก็ได้นี่แล้วพอเปิดเหมือนกันอ่านลงเดี๋ยวบอลลงกล้องให้ดู นะครับแถมฟรีครับแถมฟรี แต่กรอบน่าจะไม่มีไม่น่าจะไม่มี แต่นั้นเป็นกรอบเหลี่ยมใช่ไหม บางพระอันนี้ผมแถมให้นะครับถ้าพี่ชอบพ่อเปิดผมแถมให้คู่นี้นะครับ300 บาทนะครับอันนี้ก็น่าจะใส่ไม่ได้ใส่ได้ไหมครับพี่ ถ้าใส่ได้เดี๋ยวผมแถมให้ด้วยผมแถมกรอบให้ อย่างว่าทรงเหรียญท่านเป็นทรงกลมนะครับทรงเหรียญท่านเป็นทรงกลมเนี่ย ไม่น่าได้หรืออาจจะได้ก็ไม่รู้แต่ว่าคนละทรงไงครับเป็นทรงเหลี่ยม ทรงเหลี่ยม อันนี้ก็ไม่น่าได้ แต่บอยแถมให้ฟรีครับพี่ๆครับถ้าอยากได้ก็ เลือกได้เลยนะครับ ส่งพ่อเปิ่นนะครับจบไป300 บาทรวมส่งนะครับแคปภาพได้นะถ้าพี่อยากแคปภาพนะครับทักข้อความหาบอยได้นะครับบอยบางบัวทองนะครับเข้า Facebook นะครับส่ง Messenger มาเลยนะครับขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับได้เลยนะครับผม ต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับปี37นะครับปี37ทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกอีกเหมือนกันพระดีพิธีใหญ่ราคายังจับต้องได้นะครับยังไม่แพงนะครับแค่หลักร้อยต้นๆเหมือนกันนะครับพี่ครับแล้วพอพามาดูพี่ดูผิวก่อนนะ อันนี้ก็ผิวร้อยเหมือนกันนะครับผิวสวยมากผิวขึ้นลุ้งด้วย นะครับผมมาเดี๋ยวบอลลงกล้องให้ดูนะครับ สนใจทักข้อความได้เหมือนเดิมนะครับผมบอบางบัวทองนะครับ นี่นะครับบอยดูใบหน้าหลวงปู่ก่อนนะครับ นะครับติดคมชัดนะครับติดคมชัดพระดีพิธีใหญ่ราคาแค่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับนี่ดู ลุงนะครับ เส้นจีวรคมมากๆนะครับ ดูเส้นกระแสเส้นปั๊มนะครับ ดูหูเหรียญนะครับเดิมๆเลย นะครับนี่ ถือว่ายังอยู่ ในสภาพที่ ผมว่าเกิน90นะพี่ๆเนี่ยดูพร้อมกันเลย นะครับเนาะ สวยนะ นะครับนี่ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับกินดีนะครับผม สร้างในอายุครบ72ปีนะครับ ปี37นี่นะครับนี่ อยู่ดีกินดีนะครับนี่นะครับผมดูเส้นกระแสไปพี่ รับการพระแท้ตลอดชีพครับผมมาเลยนะครับผม ดูห่วงๆกันนิดนึงนะครับดูขอบนิดนึงนะครับ ให้ดูเส้น ครับนครราชสีมาพี่ดูเส้นสิ เส้นวิ่งครับ350 บาทครับรวมส่งครับพี่ๆครับ เนี่ยผมว่าใส่ได้นะใส่ได้ไหม สูสีนะพี่เนาะ เนี่ยเดี๋ยวบอแถมกรอบให้ด้วยให้พี่จะใส่กรอบ เนี่ยจริงๆอ่ะมีห่วงด้วยนะมีไอเนี่ยไอตัวคล้องน่ะมีด้วยนะครับอยู่ในกล่องบอยไม่ได้เอามานะครับผม นะครับสวยมากครับพี่350 บาทครับรวมส่งนะครับผม นะครับผม พระที่จะแถมพี่ๆย้อนไปดู EP ที่แล้วนะครับผม พอดีบอไม่ได้เอามาด้วยอยู่ในกล่องอีกกล่องหนึ่ง นะครับก็มารีวิวแค่พระที่ว่าพี่ๆนะครับขอให้รีวิวเพิ่มเติมนะครับผมนี่ ส่วนพระแถมยังมีเหมือนเดิมพี่ๆไปดู EP ที่แล้วนะครับแล้วก็ วงกลมมาเลยนะครับจะได้องค์ไหนนะครับสอบถามได้มาแถมให้ฟรีนะครับส่วนกรอบนี้ก็ให้เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับลองดู นะครับเพราะว่ามีพี่ๆนะครับที่เช่าไปก็หลายท่านอยู่บางทีผมไม่ได้ ผมมองเฮ้ยบางทีเรา เก็บไว้บางทีก็ฝุ่นก็อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะพี่เอาไปใช้งานอาจจะเกิดประโยชน์กว่า นะครับลองดูองค์นี้350 บาทนะครับหลวงพ่อคูณนะครับปี37นะครับ นี่แคปภาพได้เลยนะครับ โอเคนะครับต่อไปครับเป็นเหรียญรัชกาลที่1ครับราชวงศ์จักรี200 ปีนะครับองค์นี้นะครับเอาแค่220 บาทนะครับผม220 บาทรวมส่งนะครับผม ผิวลมมันปูสวยมากครับพี่ๆใบหน้าท่านนี่โอ้โหคมชัดพระพักตร์ท่านคมชัดมาก สวยมากครับ สามเหรียญนี่ปี25อันนี้หลวงปู่สุดวัดกาหลงปลุกเสกนะครับปี25นะครับ พระดีพิธีใหญ่ครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงปลุกเสกครับนี่ปี25โอเคครับประมาณ12นาที นะครับเนี่ยสนใจแค่ภาพได้เลยนะครับทักข้อความหาบอยได้นะครับ นะครับ220 บาทเท่านั้นนะครับผม โอเค นะครับ EP นี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมนะครับผมถ้าบกพร่องพูดผิด อะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมภาพเสียงไม่คมชัดก็ต้องขอประทานอภัยขอบคุณพี่ FC ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเข้ามารับชมมาให้กำลังใจมือใหม่นะครับ พระเครื่องบ้านๆนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีครับ